จุดประสงค์หนึ่งที่มีหมู่บ้านก็ด้วย เพราะว่าคุณเบนซ์เนี่ยเขาอยากให้นักบอลอยู่ที่เดียวกัน อยู่รวมกันแล้วก็ได้ใช้ชีวิตได้มีมุมมองต่างๆ ที่จะแชร์ร่วมกันในแต่ละวันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ มีผลไม่มากก็น้อยครับ
แบบว่า Hi สวัสดีครับ สวัสดีครับ to the camera เร็ว สวัสดีครับ ครับ อันนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ครับ มันก็จะใหญ่หน่อย อันนี้จริงๆแล้วเป็นหลังเก่าผม ลูกสาวครับวุ่นวายหน่อยบ้านหลังนี้ นี่ยังมีลูกสาวคน Where is your daughter?
School.
ลูกสาวไปโรงเรียน
School, school, school. Now school. Hey, no throw.
ตอนนี้นักเตะลูกครึ่งอยู่หมู่บ้านแทบทั้งหมดครับ happy ครับ happy ทุกคนในหมู่บ้าน happy นะแต่ว่าตอนนี้มันจะมีส่วนหนึ่งคือหมู่บ้านเนี่ยมันเริ่มจะเล็กไปแล้วเพราะว่าที่เรามีทีมตอนแรกนะทีมเรา squad ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เนาะโควต้าต่างชาติมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ด้วยความที่โควต้ามันเพิ่มขึ้น เรื่อยๆแล้วเรามาที3ที2ที1แล้ว squad เราก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพอหมู่บ้านมันเล็กเนี่ยมันอาจจะเริ่มแออัดไปนิดนึงแต่ว่าก็กำลังมีแผนที่สร้างเพิ่มอยู่ครับจริงๆมีหมดครับลูกครึ่งไทยต่างชาติก็มีอยู่ในหมู่บ้านหมดอันนี้สโมสรไม่ได้บังคับนะครับต้องบอกไว้ก่อนใครมีความประสงค์จะอยู่ข้างนอกก็ได้ ใครจะอยู่ข้างในก็ได้ไม่บังคับแต่ถ้าเรามีที่ว่างข้างในเราก็จะพยายามจะให้นักบอลอยู่ข้างในให้ได้มากที่สุดแต่ว่าเราเข้าใจแหละบางทีความคับแคบตอนนี้มันอาจจะค่อนข้างมากจริงๆแล้วสโมสรค่อนข้างจะเฟล็กซี่คือชีวิตของเขาเราไม่ได้อยากจะควบคุมเนาะมันเป็นฟุตบอลอาชีพสุดท้ายแล้วถ้าบอล happy แบบไหนก็แบบนั้นไม่เป็นไรครับ